สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของบัมอีกครั้งนะครับผมก็วันนี้เป็นวัน เสาร์ที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับล่วงหน้าเลยนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็คงไม่ได้มาอัดคลิปสวัสดีปีใหม่หรอกแต่ว่าวันนี้ลงคลิปก็ สวัสดีปีใหม่ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ อันนี้ปั้มถ่ายหลังจากที่ปั้มเล่นมาแล้วเมื่อวานนะครับ เมื่อวานปั้มซ้อมเป็น pull day วันสุดท้ายนะครับของ สองพันยี่สิบสาม นะครับ หรือว่าของปีนี้เองเพราะว่าเสาร์อาทิตย์หยุด ตรงกับ สามสิบ สามสิบเอ็ด พอดีนะครับ ก็เลย ถือโอกาสพักผ่อนพอดีนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไปไหนหรอก เมื่อวานนะครับปั้มลองเปลี่ยนโปรแกรมใหม่นิดหน่อยนะครับสำหรับการซ้อมหลังของปั้มนะครับ แต่ก่อนมันจะซ้อมหลัง เป็นสองวันใช่ไหมหลังนอกวันหนึ่งหลังในวันหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ปั้มทดลอง ซ้อมเป็นหลังนอกกับหลังในรวมกันนะครับ แต่ว่า แบ่งเป็นสองวัน แต่ว่าเริ่มเอาหลังนอกขึ้นก่อนหนึ่งวัน แล้วก็เริ่มเอาหลังในขึ้นก่อนหนึ่งวันนะครับ แล้วก็เมื่อวานวันศุกร์ปั้มเริ่มเอาหลังนอกขึ้นก่อนหนึ่งวัน แล้วก็ตามด้วยหลังในนะครับ ก็ feeling โอเคนะ แต่ว่าเดี๋ยว ต้องต้องรอดูผลลัพธ์ของมันนะครับ ประมาณน่าจะแปด week ถึง สิบสอง week ประมาณ สอง เดือนถึง สาม เดือนนะครับ ว่าโปรแกรมนี้มัน work สำหรับปั้มมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่า ถามว่าตอนซ้อม feel ดีไหมก็ยัง feel ดีอยู่นะ อืม ก็รู้สึก โอเค พอๆกับ ตอนที่ปั้มซ้อมหลังในหนึ่งวันเต็มๆหรือว่าหลังนอกหนึ่งวันเต็มๆอ่ะพอท่าที่ ห้า หก เจ็ดประมาณนี้ครับท่าหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มแบบหมดแรงใช่ไหมในกล้ามเนื้อมัดนั้นนะครับ แต่ว่า อันนี้ปั้มเลยลองเปลี่ยนเอาเป็นกล้ามเนื้อ อีกมัดนึงก็คือหลังเหมือนกันแหละแต่ว่าเป็นอีกอีกอ่า เรียกว่าอีกจุดหนึ่งอ่ะไม่ใช่หลังนอกทั้งหมดแล้วก็ไม่ใช่หลังในทั้งหมดนะครับ ก็คือเอา อีกจุดหนึ่งที่เราไม่ได้ซ้อมในวันนั้นอ่ะ มาซ้อมเป็นท่าท้ายๆนะครับ เป็นท่าแบบท่าที่ห้าท่าที่หกท่าที่เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือปั้มเอาเป็นหลังในมาซ้อมนะครับ ก็ feel ได้ดีอยู่นะครับ แต่ว่าน้ำหนักที่เล่นก็ drop ลงมานิดหน่อยแน่นอน เพราะว่ามันไม่ใช่ท่าที่เริ่มต้นนะหมายถึงว่า ปั้มไม่ได้เอาท่าพวกนี้มาไว้ต้นๆเหมือนวันที่เล่นหลังในนะปั้มเอามาไว้หลังๆ ของวันที่เล่นปีกนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะ น้ำหนักอาจจะ drop แต่ว่า feeling ก็ยังดีอยู่นะครับ แต่ว่าไม่แน่มันอาจจะร่างกายปั้มอาจจะยังไม่ชินนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวสักสี่ week หก week อะไรเงี้ยครับถึงจะแบบ keep น้ำหนัก นั้นได้บวกกับตอนนี้มัน healthy plate ด้วยนะครับ น้ำหนักที่เล่นมันก็เลยอาจจะไม่ได้หนักมากอยู่แล้วนะครับ หมายถึงว่าแรงมันก็อาจจะไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่ากินก็ไม่ได้เยอะ แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรต่างๆเลยนะครับก็คือสุขภาพตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นแรงธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไม่ได้กินแบบโอเวอร์ด้วยนะครับ ก็ เล่นเท่าที่ เล่นได้มันก็ feel ดีนะอืมเล่นเสร็จก็ตึงหลังแบบปั๊มหลังมากหลังแบบปั๊มมากๆเลยครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าปั้มซ้อมยังไงนะครับ แล้วก็แบ่งซ้อมอะไรกี่ท่านะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ยิมครับผม บ๊ายบาย
นี้ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่พี่ เบาอยู่ อ่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง อืม อืม อืม
พอเหงื่อไม่ออกแม่งซ้อมยากนะ feel ยากมากเลย
ไม่อึดอัดอึดอัด
เออพออากาศมันแบบ แห้งๆอ่ะ
สาม สี่
อืม
ห้า
หก
หกได้อยู่
เจ็ด
เจ็ด แปด เก้า
มามามา
สิบ หนึ่ง สองได้อยู่
ดีมา
สี่หนึ่ง โอเค
เฮ้ยมันแน่มันไม่เท่าไหร่วะสี่สิบนุ้ย
มันเบาสี่สิบอะ เมื่อกี้ตอนหกสิบปั้มยังสิบห้าทีอยู่เลย เออ
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
มา
แปด เก้า
นิดนึงมา
สิบ เอ็ด โอเค
ปั้มสามสิบก็ได้ขอลองสามสิบก็ได้ เดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วเรา one arm dumbbell row แล้วก็ seated row แล้วก็ ผมว่า barbell row อาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่วะลองมาสองอาทิตย์แล้วอะเล่นเป็นอันนี้แทนไหม เป็น T-bar เออ T-bar จับจับตัวเนี้ย ไม่ใช่จับขว้างอะจับเนี้ยเป็นหลังล่างอะแล้วก็ rack pull
หนักนะเนี่ยบอกใคร
ไปอีกก่อน นี่น่าจะช่วยแค่ห้า
สอง สี่
ห้า หก เจ็ด
มามามา เก้าสวย
เก้า สิบสองที โอเค ของผมอยู่สามสิบดีกว่า
เท่านี้อ่ะ
เออ
ขัดใจ สองใช่ สาม สี่
ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
มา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 
สิบสิบสิบสี่
ฮ่าขอบคุณครับ เซตนึงนะแล้วก็ดัมเบล row
เท่าไหร่ เท่าไหร่
สามห้าก็ได้ เออ
บัฟตั้งก่อน ไปหน่อย หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม สี่
ห้าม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 า หก เจ็ดดีมามามา แปด
อืม อืมทีนึง
เก้า ไป สวย
อื้อหือ
อืม
แต่จริงๆตรงนู้นมันดีกว่านะ
นะ
ตรงนู้นดีกว่าใช่ป่ะ
แปลก
ตัวนี้มันจะหนึ่งหนึ่งนิดนึง
เออใช่
สักอย่างหนึ่งเราบอกไม่ถูก แต่รู้ว่าแม่งหนัก
เหมือนมันไกลแขนอะเหมือนแขนมันไกลกว่า
ตอนนี้หนักไง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด อืม ห้า เอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อืม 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 ห้า เอ้ย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อืม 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 เอ้ย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อืม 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 อืม
ไม่ได้รีบหรอกแต่ว่า ถึงตาก็เล่น ไม่งั้นมันจะขี้เกียจแล้ว ตา พี่คิดเข้าพี่คิดบอก
สอง
ถ้าเล่นคนเดียวพี่นี่คงไม่เหนื่อย
สาม
เนี่ย
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สี่ ห้า
เหนื่อยไง
ห้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไป เหรอ ผมคิดเองแก เฮ้ย
ไม่หนักกันไม่หนักมากแล้วแต่มันบีบยากครับ ละ
อืม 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 อืม
เติมเท่าไหร่
เ
เติมห้ามเติมตลอด
แปด เก้า สิบ เอ็ด อืม อืม หน่วงๆแต่ก็ท่าได้อยู่นะ แต่ก็ดีกว่าบาร์เบลโล
เฮ้ย ครับ แป้งมา
ใส่สิบเลยก็ได้ใส่สิบเลย ใส่ทับไปเลยก็ได้ พอเมื่อกี้มันเล่นได้อยู่แหละ เพียงแค่มันแบบ หน่วงเฉยๆอืม อืม อืม
เจ็ด แปด เก้าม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 า สิบ หนึ่ง
โอเค เฮ้ย
โอ้ยังหนักเลย
หนักอยู่
ต่อยไม่ไหวเลยเรา
ทำเธอดึงนะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ สอง สอง
หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดีมา แปด เก้าสวยสวยสวย สิบ
โอเคครับอืม ฮ่า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราลองใหม่อะ เอาเป็นหลังในขึ้นแม่งสองวันเลยดีกว่า เอาหลังในขึ้นก่อนสองวัน
เปิด
แล้วก็ปิดปีก
มันไอ้นี่ไอ้นี่ดึงๆเลย
เออไหมลองไหมอ่ะ อาทิตย์หน้าลองปะล่ะ เป็นหลังในเปิดก่อนแล้วก็เป็น
ได้มาหรือเปล่า
เป็นปีกมา ลองดู
ตัวจริงซัดไปสิบห้าสบาย ที่ยอมเดี๋ยวมันจะเจ็บ
โอ้ย โอ้ย
เยอะไปก็เบื่อหมดแรง จริงครับอย่าไปเล่นเยอะ อย่าไปเล่นมันเยอะ
ได้กี่ทีสิบเหรอ ห้า ได้หลายสิบทีเหรอ
ได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวมันจะ
อาทิตย์ก่อนแม่งเล่นหลังล่างเสร็จ วันศุกร์อะ ขับรถไปแม่งตึงหลังล่างไม่ได้ตึงแบบเจ็บนะตึงแบบมันปั๊มอะ ตึงแบบโคตรแบบต้องไปจอดรถแล้วเอนอะ ปรับเบาะเอนอะ สามนาทีอะกว่าจะแบบ คลาย มันปั๊มจัดอะ เฮ้ย ไปไหม extension